อ่ามาถึงคู่นี้กันบ้างนะครับกับคู่ของคุณต๊ะวริศนะครับคู่นี้ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้นะครับย้ำแย้มแล้วว่าอาจจะมีฤกษ์แต่งงานนะครับกับคุณแอนในปีหน้านี้ครับ
ถูกต้อง ครับ
พูดออกมาดังๆเลยนะครับว่าไม่กลัวอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดแต่อย่างใดครับเมื่อความรักของต๊ะวริศนะครับกับแฟนสาวแอนวริษฐาสุกงอมเต็มที่นะครับหลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคความรักกันมามากมายทั้งเลิกรางอนง้อจนกลับมาคืนดีกันครับก็เลยทำให้บรรยากาศงานบวงสรวงเช้าวันนี้นะครับดูอบอุ่นละมุนไปด้วยความรักเมื่อต๊ะนะครับได้แย้มข่าวดีถึงฤกษ์งานแต่งกับแฟนสาวในปีหน้าแล้วครับ
ปีนี้คงไม่ทันอยู่แล้วครับ ปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จริง ๆ ตั้งไว้เป็นปี ห้าเก้า ปีหน้าเพราะเป็นปีที่ดีที่สุดของผมกับของเขา ก็เลยเอ้ยถ้าเราปีนี้แต่งปีนี้ก็คงน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยครับเรือนหอก็ เสร็จแล้วครับนะครับ ตอนแรกจะขายแล้วก็เสร็จแล้วครับโอ้ยอย่าไปนับมันเลยครับ เอาเป็นว่าไม่เหลือเงินเลยดีกว่าครับ ผมมากดดันนะครับ มันมันก็มันบอกไม่ถูกอะแล้วมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำเราจะรู้สึกกังวลมากเลย เวลาเราจะต้องเฮ้ยเรื่องการ์ดเรื่องที่เรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ ที่ลงรูปไปอย่างเงี้ยคนที่ดูตามดูก็จะเห็นอะไรเงี้ยเขาก็ happy กับ หก ปีที่ผ่านมา เพราะว่าถึงแม้จะสะดุดบ้างล้มบ้างลุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยก็จะจะบอกกันเสมอว่าสุขอะไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ที่เราทุกข์แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมันดีกว่า หก ปีอะครับไม่มีอะไรให้ไหมก็ ไม่มี <laughs> ไม่มีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ไปเที่ยวกันช่วงสงกรานต์นะครับก็
โอ้โหคบมาหกปี
อืม
น้องสันเมื่อไหร่จะแต่ง
โอ้โหยังหาไม่ได้เลยครับพี่ปอ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ปลูกต้นรักกับพิธีกรตอนช่วงเที่ยงอยู่
พี่ปูเป้เหรอครับโอ้ยไม่ดีมั้งครับพี่
เออ เขาน่ารักนะพี่ปูเป้อะ
เออผมเห็นเขาก็มีเรื่อยๆนะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ซวยเลย